เพชรบูรณ์ อ่วมอีกรอบ สถานการณ์อำเภอหล่มสัก ถูกมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลทะลักเข้าท่วม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องกันหลายวัน ทำให้สถานการณ์น้ำป่าจากเทือกเขาจังหวัดเลย ไหลทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า ประกอบกับน้ำจากฝั่งภูเขาเพชรบูรณ์ ด้านทิศตะวันออก ไหลลงมาสมทบ รวมทั้งปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ลุ่ม ไหลหลากลงสู่แม่น้ำป่าสัก ทำให้น้ำในแม่น้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเข้าท่วมบ้านเรือนในเขตอำเภอหล่มสักในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา และในช่วงเที่ยงของวันนี้ มวลน้ำในแม่น้ำป่าสักได้เอ่อล้นพนังกั้นน้ำ ไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจในตัวเมืองเทศบาลหล่มสัก ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมรอบนี้ได้กลับมาท่วมหนักอีกครั้ง เนื่องจากแม่น้ำป่าสักได้รับมวลน้ำก้อนใหญ่จากอำเภอหล่มเก่าไหลเข้าสมทบแม่น้ำป่าสัก ส่งผลให้พื้นที่ตำบลตาลเดี่ยวต้องจมน้ำอีกรอบ โดยรอบนี้น้ำท่วมค่อนข้างหนัก หลายหน่วยงานทั้งอาสากู้ภัย กำลังเจ้าหน้าที่ทหาร กองพลทหารม้าที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่งานปกครอง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ต่างระดมกำลังเข้าสนับสนุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นการด่วน พร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชน เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และให้รีบเคลื่อนย้ายสิ่งของมีค่า เครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นสู่ที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหาย ขณะที่การช่วยเหลือกองบัญชาการกองทัพไทย นำโดยนาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ ธรรมเดชศักดิ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมกำลังชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว จำนวน สิบสอง นาย รถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน หนึ่ง คัน รถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน หนึ่ง คัน เรือท้องแบนอลูมิเนียมจำนวน หนึ่ง ลำ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ เทศบาลตำบลตาลเดี่ยว กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด และอาสาสมัครร่วมกตัญญู เพชรบูรณ์ สาขาหล่มสัก ออกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จากกรณีเกิดฝนตกหนักสะสมเป็นเวลานาน ในพื้นที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำให้แม่น้ำป่าสัก มีปริมาณน้ำสะสมเป็นจำนวนมาก เป็นเหตุให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน หมู่ สอง หมู่ สิบเอ็ด เทศบาลตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือน โดยในครั้งนี้ได้นำเรือท้องแบน อลูมิเนียม ทำการรับส่งประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางขนย้ายสิ่งของ พร้อมนำอาหารแห้งและน้ำดื่มจำนวน สามร้อย ขวด แจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ได้สอบถามนายบุญสม ทิคำ อาชีพขายกาแฟโบราณ หน้าตลาดหล่มสักได้เล่าว่า น้ำมาไวมาก เก็บของไม่ทัน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปขายของกันที่ไหน คาดว่าจะพากันย้ายออกไปด้านนอก เพราะคงไม่มีคนเข้ามาซื้อของในนี้ โดยรอบนี้น้ำสูงมาก คาดว่าคงท่วมราวสองวัน ทำให้ได้รับความเดือดร้อน ขายของไม่ได้ ทางด้านคุณเอ๋ ร้านงามเจริญ หล่มสัก ได้เล่าว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยเฉพาะบริเวณหลังบ้าน ถูกน้ำท่วมลึก ทำให้ประชาชนออกมาซื้อของไม่ได้ เดชา มลามาศ มนสิชา คล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน